สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันเลยนะคะ สำหรับการดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณ วันนี้สำหรับราศีกรกฎคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม วันอาจจะไม่ได้ตรงกับ เอ่อ ราศีแบบของไทย เพราะว่าอันนี้พิชาใช้เป็นของสากลค่ะ แต่ว่าก็แล้วแต่ทาง ทางผู้ฟังนะคะ ว่าจะยึดตามราศีไทยหรือว่าราศีสากลก็ได้ค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม ราศีกรกฎ เวลาดูไพ่พรหมญาณอย่างที่บอกนะคะ เราต้องเปิดทุกตำแหน่ง เพราะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกัน ไพ่ใบที่ไพ่ใบหนึ่งเมื่ออยู่ตำแหน่งหนึ่ง แต่ได้อีกในหนึ่ง แต่ไพ่คือเหมือนกับว่าบางทีไพ่ที่บางจุดอาจจะไปอยู่ที่ดี แต่ไม่ดี หรือว่าบางจุดอาจจะอยู่ที่ไม่ดี แต่ไพ่ดี ก็จะมีการแปลหรือว่าความหมายที่แตกต่างกันค่ะ อันนี้เรามาเริ่มเลยนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ได้ไพ่พระแม่คงคานะคะ พระแม่คงคา ไพ่ที่หนึ่งเนี่ยหมายถึงวาสนา ตำแหน่งเขา ตำแหน่งวาสนา ได้พระแม่คงคา ซึ่งก็คือการเป็นเหมือนกับค่อนข้าง คุณเป็นคนที่เหมือนตอนนี้คุณใจดีอ่ะ แล้วก็เวลาคุณช่วยใครเนี่ย คนรอบข้างคุณเนี่ย คุณไม่เคยที่จะหวังผลตอบแทนหรือบุญคุณใดๆทั้งสิ้น หรืออีกในหนึ่งก็คือคุณมีการริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็มีความคิดอ่านที่แบบล้ำหน้ามากๆ แล้วก็คุณก็สามารถทำได้ด้วยนะ มาต่อกันที่ตำแหน่งที่สอง ทรัพย์สินบ้านช่อง คุณได้ไพ่หนุมาน เบอร์เก้า หนุมานในตำแหน่งที่สองนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะบุกเบิกงานใหม่ๆ ที่ค่อนข้างท้าทายกับความสามารถ หรือมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงาน เพราะสาเหตุที่ต้องการความมั่นคงในเรื่องของรายได้ หรือผลประโยชน์ที่มากขึ้น ซึ่งควรระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจให้รอบคอบ เพราะคุณเป็นคนที่ใจร้อนบุ่มบาม และไม่ค่อยยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นสักเท่าไหร่ ตำแหน่งที่สาม หลักฐานบ้านช่อง ได้ไพ่พระกฤษณะ ในเดือนตุลาคมนี้เรื่องของการเงินการงาน คุณจะค่อนข้างสบายเลยทีเดียว คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงินนะ แล้วก็ใช้จ่าย คือ คือมีแล้วก็ใช้อะ แต่ว่ายัง ก็ ก็ยังมีความระ ระมัดระวังในการแบบอดออมแล้วก็ประหยัดได้นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว แต่ว่าเรื่องเดียวที่คุณต้องระวังนะ คือเชื่อคนง่าย แล้วก็หลงคารมหวาดล้อมหลอกลวงในเชิงลงทุนทำธุรกิจ เพราะคุณจะเชื่อใจในคำพูดที่ดูมีหลักการและเหตุผล ดังนั้นอาจจะต้องระวังให้มากนิดนึง ถ้าเกิดใครมาชวนทำอะไร ประมาณนี้นะคะ ตำแหน่งที่สี่ ญาติพี่น้องนะคะ ได้ไพ่เทพธิดาแมงป่อง สำหรับตำแหน่งนี้นะคะ ในเดือนตุลาคมเนี่ย ทางญาติพี่น้องก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องติดลบเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าสมมุติตัวคุณเองเนี่ย มีเหตุที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ย คุณอาจจะแก้ไขด้วยตัวคุณเองโดยใช้ความมานะพยายามนะคะ ก็เหมือนกับว่าไม่ได้ ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น จากญาติพี่น้องอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่คุณใช้ความมานะพยายามเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าคุณทำใจให้ปล่อยวางแล้วรู้จักยอมรับและเริ่มต้นที่จะแบบยอมรับคนอื่นเนี่ย ก็จะพบกับความสุขมากขึ้นนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะ คือมันไม่ใช่ว่าญาติพี่น้องเขาไม่อะ ไม่ ไม่สนใจใยดีคุณหรอก แต่ว่ามันเป็นตัวคุณเองอ่ะ ที่แบบว่าเหมือนฉันทำได้ ฉันทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่ห้านะคะ บุตรบริวารได้พญาราชสีห์เบอร์เก้านะคะ พญาราชสีห์ก็คือราศีกรกฎเนี่ยมีความเป็นผู้นำสูงและมีความริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ มีความทะเยอทะยาน มีความกระตือรือร้น มีความเปิดเผยตรงไปตรงมา ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร แล้วก็ทำตัวโดดเด่นให้ ผู้อื่นยกย่องยอมรับ เป็นคนใจใหญ่ ทีนี้ด้วยนิสัยบางอย่างของคุณน่ะ คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะ แต่มันดูโอ้อวดทะนงตนและถือดี แล้วก็หยิ่งในสายตาคนอื่น นั่นในนั่นก็อาจจะหมายความได้ว่าบุตรบริวารหรือลูกน้องที่อยู่ใต้โอวาทของคุณเนี่ย อาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ทะนงตน แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ตำแหน่งที่หก ศัตรูอุปสรรค พระพิรุณ ไพ่ความนี้จริงๆเป็นความหมายที่ที่ดีมากใบหนึ่ง ซึ่งหมายถึงการค้นพบสิ่งใหม่ๆในชีวิตทางด้านการงานธุรกิจและอาชีพต่างๆ แม้จะมีอุปสรรคในการทำงานในช่วงเริ่มต้น <coughs> ก็จะมีความยากลำบาก แต่คุณก็สามารถที่จะทำให้มันสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วศัตรูของคุณน่ะ ไม่ว่าจะแบบ เอ่อ บุตรบริวารหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะ ศัตรู ศัตรูอุปสรรคของคุณจริงๆอ่ะ <coughs> คือตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเองที่จะต้องเจอกับอุปสรรคแล้วก็ เอ่อ ปัญหาในการที่คุณจะริเริ่มทำอะไรนะคะ เสียงแหบเดี๋ยวขอดื่มน้ำนิดนึงตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ คู่ครองคนรัก ได้ไพ่พระอรุณเทพบุตร ในตำแหน่งนี้ ในช่วงเดือนตุลาคม <coughs> คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม เป็นแบบดูน่ารักน่าเอ็นดู เป็นคนที่ดูแล้วแบบ เออ ถนอมน้ำใจบุคคลอื่น แล้วก็มีความยืดหยุ่นในเรื่องของการให้อภัย มีการดูใจกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แต่คุณก็ไม่ชอบนะ ที่จะให้คนรักเนี่ย มาจำกัดอิสรภาพหรือตั้งกฎเกณฑ์ข้อผูกมัดให้กับคุณมากนัก บางครั้งคุณอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียว ขี้หงุดหงิดและโมโหง่าย กับเรื่องที่แบบ ไม่ควรโมโหอ่ะ ซึ่งมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ฉันคนรักเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาวุ่นวายขึ้นมาได้นะคะ ต่อไปตำแหน่งที่แปด โรคภัยพิบัติ ความไม่เที่ยงนะคะ ความไม่เที่ยงในตำแหน่งนี้ ก็ในเรื่องของ สุขภาพ ราศีกรกฎควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของการเป็นโรคขาดสารอาหาร หรือโรคอ้วนจนทำให้ร่างกายเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะ นอกจากนี้อย่าใช้ร่างกายหนักหนาสาหัสมากจนเกินไปเนาะ จนละเลยการดูแลสุขภาพที่ดี ซึ่งเป็นสาเหตุให้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงได้นะ แล้วก็อายุสั้นได้ ก็ตรงนี้คือฟังไว้ เพราะว่ามันเป็นในช่วงตุลาคม แล้วเราจะได้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพของเรานะ ต่อไปตำแหน่งที่เก้า ความสุขสมหวังนะคะ ได้ไพ่พระนางสุรัสวดี ไพ่ใบนี้เป็นตำแหน่ง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีและอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมแล้วเนี่ย รวมๆแล้วก็คือถือว่า เป็นคุณก็อยู่ในช่วงที่เป็น เป็นบวกนะ เป็นโชคดีในเดือนตุลาคม คือ พระนางสุรัสวดีเนี่ย เหมือนเป็นพระนางที่ใจดีมีน้ำใจแล้วก็คือมีทุกอย่างเพียบพร้อมอะ เพราะฉะนั้นใน ในตำแหน่งที่เก้าเนี่ย คุณก็จะแบบดีในทุกเรื่องเลย ทั้งการงานการเงินต่างๆ ถ้าแบบ ถ้าคุณทำงานบริษัทนะ คุณก็จะได้ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า เป็นหัวหน้า หรือว่าเป็นผู้บริหารระดับสูง แต่อาชีพจริงๆที่เหมาะอย่างยิ่งกับคุณนะคะ คือการทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นเจ้าของกิจการ คุณหาเงินได้เก่ง แต่คุณก็ใช้เงินเก่งเหมือนกัน แต่คุณก็มีแผนอดออมเพื่ออนาคตด้วย ซึ่งก็ถือว่าเดือน เดือนตุลาคมเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณในเกือบทุกๆเรื่องค่ะ มาตำแหน่งที่สิบนะคะ ได้ ตำแหน่งที่สิบการงานและอาชีพนะคะ ได้ไพ่พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ ตรงนี้ในเดือนตุลาคมเนี่ย ถ้าเรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น คุณก็จะสามารถแบบปรับตัวให้สอดคล้องกับงานที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าอาจจะมีการปรับโครงสร้างภายในองค์กร หรือการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาของงานที่เคยทำอยู่อย่างต่อเนื่อง เช่น ตอนนี้มันเป็นโลกที่แบบมันถึง Gen Z แล้วใช่ไหม แล้วก็เราก็เริ่มเห็นการใช้ เอ ไอ ที่นำมาใช้กับในหลายๆธุรกิจ ซึ่งตรงนี้คุณก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะ ส่วนการเงินเนี่ยคุณก็มีเข้ามือซ้ายออกมือขวาตลอดเวลา คุณก็หาเงินเก่งแหละ แล้วก็รู้จักค่าของเงินเพียงพอที่จะมีแผนมัธยัสถ์อดออมเหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้ขี้เหนียวอะไรจนเกินไปนะคะ ก็คุณสามารถสร้างฐานะให้ร่ำรวยขึ้นได้ ตำแหน่งที่สิบเอ็ดนะคะ ลาภยศชื่อเสียง ได้ไพ่พญาครุฑ พญาครุฑกับนางกากีเบอร์ยี่สิบสาม ไพ่ใบนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักเป็นหลัก เดือนตุลาคมเนี่ย ให้เราระมัดระวังชื่อเสียงในเรื่องของความรัก คือมันเป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์ แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะไปเป็นกิ๊กของคนอื่น หรือคุณเอง ตัวคุณเองมีโลกสองใบ สามใบ สี่ใบ นะคะ เพราะฉะนั้นคือข้อนี้เนี่ย ควรจะรู้จักยับยั้งชั่งใจนะคะ อย่าเอาแต่ใจหรือปล่อยเนื้อปล่อยตัวตามอารมณ์ แล้วก็ควรจะงดเว้นจากการหมกมุ่นนะคะ แล้วก็รู้จักรักนวลสงวนตัวบ้าง ทั้งเพศหญิงเพศชายนะคะ ก็จะทำให้เรื่องไม่ดี ชื่อเสียงไม่ดีเนี่ย ไม่เกิดขึ้นนะคะ ตำแหน่งสุดท้ายที่เป็นไพ่สรุปคำทำนาย ได้พระแม่นางกวักนะคะ คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการมีโชคลาภนะ ในเดือนตุลาคม และเรื่องการงานการเงินก็มีโอกาสเป็นอย่างดี รวมถึงมีโอกาสได้รับมรดกที่ดิน แล้วก็ลาภลอยจากการเล่นหวย เป็นต้นนะคะ รวมทั้งการได้ทรัพย์สินเงินทองโดยเสน่หาจากบุคคลอื่น เอ่อ ไพ่ใบนี้ก็คือสรุปว่ามันเป็นไพ่ที่ให้คุณทางด้านบวกมากกว่าด้านลบนะคะ สำหรับ สำหรับราศีกรกฎ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ราศีกรกฎนะคะ ถือว่าเดือนตุลาคมเนี่ย เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณเดือนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพยายามให้มันเสร็จภายในอาทิตย์หน้าเนาะ สำหรับราศีที่เหลือ ก็เหลืออีกประมาณเท่าไหร่ สาม สามราศีใช่ไหม ค่ะ แล้วก็ก่อนไปฝากรบกวนนะคะ Subscribe แชร์ ไลค์ ก็จะขอบคุณมากๆ พี่ชาก็จะได้มีกำลังใจในการดูไพ่พรหมญาณต่อไปค่ะ ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย